สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงปราณปิยาสนอนฤทธิ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงมนชยาเสาโม
และดิฉันเด็กหญิงธัญจิราวงศรีชา
พวกเรา
พวกเรา Bake with Love by ปากอูนค่ะ
Bake with Love by ปากอูนค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการทำบราวนี่
ที่แสน
อร่อย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ส่วนผสมในการทำบราวนี่มีดังนี้ค่ะ แป้งเค้ก
Flour
ช็อกโกแลตเข้มข้น 70%
Dark chocolate
Dark chocolate น้ำตาลทรายป่น
Sugar
ผงโกโก้
Cocoa powder
เกลือค่ะ
Salt
ไข่ไก่2ฟอง
2 eggs
เนยแท้
Pure butter
และกลิ่นวานิลาค่ะ
Vanilla extract ต่อไปเป็นการตวงส่วนผสมของบราวนี่ด้วยอัตราส่วนดังนี้ค่ะ เนย 85 กรัม แป้งเค้ก 85 กรัมค่ะ ดาร์กช็อกโกแลต 175 กรัมค่ะ น้ำตาลป่น 175 กรัมค่ะ ผงโกโก้ 10 กรัมค่ะ เกลือ 1/4 ช้อนชาค่ะ กลิ่นวานิลา 1/2 ช้อนชาค่ะ และนี่คืออัตราส่วนผสมทั้งหมดค่ะ
และนี่คืออัตราส่วนผสม ทั้งหมดค่ะ เลย ว้าว Amazing
นี่คือ Infinity Brownie ของพวกเรานะคะ
Infinity Brownie ของพวกเรานะคะ
เราจะเอานำไปอบที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียสค่ะ
เป็นเวลา 25 นาทีถึง 30 นาทีค่ะ
Infinity Brownie
Infinity Brownie
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ